สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องคำกริยานะคะคำนี้อ่านได้สองแบบนะคะ คือกริยาหรือกริยาก็ได้นะคะ คุณครูขออนุญาตใช้คำว่ากริยานะคะคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนามนะคะ อย่างเช่น กิน เดิน นอน นั่ง ร้องเพลง เต้นรำ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทบทวนใบงาน ซึ่งนักเรียนได้ทำไปแล้วเมื่อวานนะคะ จะมาตรวจสอบกันว่านักเรียนทำถูกกันบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นใบงานเรื่องคำกริยานะคะ ซึ่งนักเรียนได้ทำไปแล้วเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาดูคำสั่งนะคะให้นักเรียนนำคำกริยาในประโยคมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างสกายเล่นฟุตบอลคำที่เป็นคำกริยาของประโยคนี้ก็คือคำว่าเล่นนะคะ ก็นำมาเติมในช่องว่างนะคะ เดี๋ยวไปดูข้อที่1กันนะคะ ข้อที่1ยิสาอ่านหนังสือนะคะ คำที่เป็นคำกริยาของประโยคนี้ก็คือคำว่า อ่านนะคะ นักเรียนก็นำคำว่าอ่านเนี่ยมาเติมลงไปในช่องว่างนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้อที่2นะคะ คุณแม่ล้างจาน ประโยคนี้คำที่เป็นคำกริยาก็คือคำว่าล้างนะคะ นักเรียนก็นำคำว่าล้าง มาเขียนในช่องว่างได้เลยค่ะ ข้อที่3ค่ะ ทาวินปลูกต้นไม้ คำกริยาของประโยคนี้ก็คือคำว่าปลูกนะคะ นักเรียนนำมาเติมในช่องว่างได้เลยนะคะ ข้อที่4ค่ะ เจ้ามอมกัดแมว ประโยคนี้คำที่เป็นคำกริยาก็คือคำว่า กัดนะคะ เจ้ามอมในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงหมานะคะ ต่อไปค่ะข้อที่5ค่ะ ฉันวิ่งเร็ว ประโยคนี้ ก็จะมีคำว่าวิ่งนะคะ เป็นคำกริยาของประโยคนะคะ วิ่ง ต่อไปค่ะข้อที่6ค่ะ ปุลวัฒน์จับปลา ประโยคนี้ คำกริยาก็คือคำว่า จับนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่7ค่ะณลินทำการบ้าน ประโยคนี้คำกริยาก็คือคำว่าทำนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่8วันวิสาดูการ์ตูนนะคะ คำว่าดูนะคะก็จะเป็นคำกริยาของประโยคนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ นักเรียนซื้อขนมค่ะ ประโยคนี้คำกริยาคือคำว่าอะไรคะคำว่า ซื้อนะคะ เป็นคำกริยาของประโยคนี้ค่ะ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ วันนี้ไฟฟ้าดับคำกริยาของประโยคนี้ก็คือคำว่า ดับนะคะ อย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คิดว่านักเรียนคงจะทำกันได้นะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย